ตอนเน็ตมีทำไมตอนเน็ตมีมันโคตรไฮเทคจังวะตอนเน็ตหมด
ละทิ้งความเป็นมนุษย์กลับคืนสู่วานร
มีมตลกโคตรเกรียน ep สี่
มาฮ่าฮ่ากูได้กินขนมแล้วเว้ยมาเปิดดีกว่าอันหนึ่งสองสามไปเลย มันไม่ใช่ขนมมันเป็นเค้กกับแดง
ไอ้บอกว่าห้ามนั่ง
กูไม่ได้นั่งหลักกูนอน
ตำนานเท่านั้นที่จะเข้าใจเจ็ตแพ็ค
ของโคตรดีด้วยว่ะ
รองเท้ากระโดดสูง
กูไม่ใช้กูไม่เอามึงพากูชนรถไฟไปหลายรอบแล้ว
ดี ไอ วาย ไม่ใช่เรื่องยากกลับมาแล้วไอ้น้องถ้ารถของคุณไม่มีที่ล็อกคอคุณก็เอาที่ล็อกประตูมาใส่กับรถคุณสิต้องเรียกว่าอัจฉริยะ
ทำไมไม่ตอบแชทเราอ่ะเราไม่สำคัญแล้วเหรอ
สภาพกู finity บวก finity เท่ากับสิบหกกับด้าน
มึงทำอะไรลงไปเด็ก
หมดปัญหาเรื่องลูกไม่ยอมกินนมคุณก็เอาแท็บเล็ตแปะใส่หน้าคุณแล้วก็เลือกรูปแม่คุณซีต้องเรียกว่าอัจฉริยะ ร่างดินสอโอ้โหโคตรสวยมากพอลงสี
กูคิดว่าดูบันมันวาดให้
สุดนี้นุ่มแน่นอนกินทีนุ่มไปถึงพระอินทร์นี่คือการตัดผมของรัสเซีย
ผมจะเอาลองทรงสูงครับพี่
ตัดไปไอ้น้องถึงเวลาตัดเลยสามสิบเอ็ดธันวาของคนอื่นมาที่แล้วเรามาดูบั้งไฟดีกว่า
โอ้สดสวยมากเลยค่ะ
สามสิบเอ็ดธันวาของกู
กูก็สลองมาย่างหมูกินไงมีโฟงมีแฟนอะไรเยอะแยะมาย่างหมูกินดีกว่าอันนี้อะไรหรือคะอร่อยมากเลยและมันมันหนบหอมหอมและละมุนดีเออไอ้น้องมันไม่ใช่ขนม
มันครีมทากันแดดโว้ย
มันไม่ใช่ครีมทากันแดดหรอกมันคือขนมมันอร่อยมากเลยกินต่อดีกว่า
เจอกันที่เซิร์ฟเวอร์สองเพื่อท่านอนที่ถูกต้องอืมก็ท่านอนปกตินี่นะท่าที่ฉันนอน
โอ้ยังไงเนี่ยเรื่องของกูกูจะเป็นนิลาสติก
เอาออกนิดเดียวนะครับช่าง
นิดเดียวบ้านมึงเหรอเมื่อกี้ลูกค้าสั่งว่าเอานิดเดียวนิดเดียวบัดป่า
ผมที่พยายามคุยกับแม่ด้วยเหตุผลโยเว้นแต่
กูเป็นแม่มึงนะว้า
ดี ไอ วาย ไม่ใช่เรื่องยากกลับมาแล้วครั้งที่สองถ้ากระจกมองข้ามคุณพังคุณก็เอากระจกบานใหญ่ๆมาติดกับรถคุณซี่ต้องเรียกว่าอัจฉริยะเกม Minecraft
มันก็เกมสดใสน่ารัก
เสียงท่า Minecraft โอ้โหคนน่าโกไปเลยถ้ากูเจอแบบนี้กูปิดเกมดีกว่ารถเหยียบโทรศัพท์ดีนะที่กล้องไม่เป็นอะไรเหลือแต่จ้องจริงๆครับส่วนที่เหลือไม่เหลือรอบนี้จะไม่หนาวโอ้โหไม่หนาวจริงๆครับเพราะว่าทั้งลามเป็นเตาเผา
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอ อี พี ใหม่สวัสดีครับ